สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านมาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทาง นิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดู ผล ของวันที่สองกันก่อนนะครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูนิเคอิเช้า VIP วันที่สองนะครับผลออก เก้า สาม สอง สอง หนึ่ง เก้า สาม สอง แล้วก็สอง หนึ่ง <coughs> เลขเด่นวิ่งลูดหลุดเนาะ ตัวประกบมาด้วยกันนะครับ หนึ่งกับสอง ครับต่อที่นิเคอิบ่าย VIP นะครับบ่าย VIP ผลออก แปด สี่ สี่ หนึ่ง เจ็ด ครับ ส่วนตัวที่ผมเน้นให้ไม่เข้านะครับเข้าตัวนี้เนาะ เข้าตำแหน่งนี้นะครับหนึ่ง ใครนำหนึ่งไปวิ่งไปลูดนะครับก็ถือว่าเข้าสำหรับรอบบ่ายนะครับ ครับก็มาตามมาต่อนะครับสำหรับแนวทางในวันที่สามนะครับวันที่สาม เดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับนิเคอิเช้า VIP วันนี้นะครับเลขเด่น ได้หนึ่งกับสอง แนวทางของผมนะครับถ้าได้เลขหนึ่งกับเลขสองนะครับให้ระวังเลขสามเอาไว้นะครับ แต่ตัวที่ผมเน้นในสูตรนะครับเน้นในสูตรที่ได้ก็คือเลขสอง แต่ว่ามันก็ติดอยู่ในตัวประกบอยู่แล้วเนาะเลขสามท่านก็สามารถจับได้นะครับ ผมกลัวกลัวอย่างเดียวก็คือเลขเด่นมาด้วยกันท่านจะจับก็ได้เนาะแต่จะเป็นสามห้าสามเจ็ด หรือว่า ติดสามไว้ก็สามห้าสามเจ็ดแค่นั้นก็พอนะครับ ส่วนตัวที่ผมเน้นให้ก็คือสองเจ็ดนะครับ ส่วนสามตัวก็ ตัวนี้เลยนะครับ จะได้ชัดเจนขึ้นเนาะ นะครับ ครับต่อที่นิเคอิบ่าย VIP นะครับบ่าย VIP นะครับเลขเด่น วันนี้ได้เลขหกกับเลขเจ็ดนะครับ ผมเน้นในที่เลขหกนะครับใครชอบเลขเจ็ดจับที่เลขเจ็ดนะครับ เน้นที่เลขหก ส่วนตัวนี้ก็ ประกบนะครับแปดเก้าศูนย์วันนี้เน้นในที่เลขหก ตัวที่ผมจับให้ผมจับให้ที่หกศูนย์ ครับหกศูนย์ สามตัวก็สี่ศูนย์หกหรือสี่หกศูนย์ก็ได้นะครับ แคปไปที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับตายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีในวันที่สามนะครับเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ